เลยเราทุกต้นทุกต้น เพราะว่ามันเป็นหัวมินิข้างในนะครับน้ำก็กระจาย รอบๆวงเนาะเปิดครั้งสิบนาที ถ้าเป็นช่วงกัญชาที่มันเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ อาอายุประมาณประมาณนี้แหละตั้งแต่หกสิบวันถึงเก้าสิบวันหรือตลอดไปเนี่ย ก็ดูที่ อยู่ที่อากาศเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าปกติผมจะให้วันเว้นวันนะครับเพื่อให้มันดูดสารอาหารเยอะๆ ตั้งแต่ วัน แรกที่เอาลงดินนะครับ จนถึงณปัจจุบันนี้แปดสิบกว่าวันเนี่ย ผมยังไม่เคยให้ปุ๋ยเพิ่มอีกเลย ให้ครั้งเดียวตอนที่ผมผสม นะครับ ผมก็อยากถามพี่เปียกว่าเนาะ เราจะให้ปุ๋ยอีกไหมพี่เปียก
ถ้าเกิดจะให้ก็ต้องเป็นสูตรน้ำหมักที่ไนโตรเจนน้อย
สูตรน้ำหมักที่มีไนโตรเจนน้อย
เน้น P กับ K ครับ
อ่าเน้น พี กับ เค
เพราะว่าเราจะทำดอก
อ่า
เราเรา
ของผมเนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่กำลังทำช่อดอก
เริ่ม
เริ่มนะครับ
เริ่มต้นการทำ
อืมเนาะถ้าเราจะใส่อีกทีก็เป็นปุ๋ยพวกเอ่อ
ใช่
อ่า ตัว เอ็น พี เค ตัวคือตัว N นี่น้อยๆ
เอ็นต่ำเลยครับ
N ต่ำเลยเนาะ
เพื่อเราต้องการให้ดอกแน่น
อ่า อ่าเดี๋ยวจัดให้จัดไปเนาะ นะครับ อ่านะครับนี่คือผู้รู้นะครับผู้รู้เนาะเราต้องปรึกษาเขาเพราะว่าเราเป็นเครือข่ายกันมีอะไรเราก็ยิงหากันนะครับ อ่าเนาะ อ่า ตั้งแต่ ก็ก็เหมือนกันตั้งแต่ปลูกวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ ต้นกัญชาใบกัญชา ก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับเพราะมันอยู่ในโดม โดมของผมเนี่ยมันเป็นตะข่ายไนลอน ที่มีความถี่สูงประมาณสี่สิบตานะครับต่อหนึ่งตารางเซน ลมเข้าได้อย่างเดียวลมพัดผ่านแผ่วๆนะครับ อุณหภูมิข้างในจะสูงกว่าข้างนอก นะเพราะว่าข้างบนเป็นอ่าเป็นเป็นแผ่นพลาสติก แผ่นใส นะครับที่มีความหนาสองร้อยไมครอน นะครับ เนาะที่มีความหนา นะครับก็ ก็อุณหภูมิข้างในก็จะสูงกว่านะครับแต่ว่า ตอนนี้มันมีสีเขียวอยู่ข้างในเราเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่มีความร้อน นะครับเพราะว่าสีเขียวมันบังความร้อนมันมันเย็นตา แล้วก็เราก็ได้กลิ่นโชยๆตรงนี้เนาะสุขภาพดีครับเข้าไปข้างใน เนาะผมเข้าไปทุกวัน ไปเช็คระบบน้ำไปเช็คทำความสะอาด ไปดูความ อ่าไปดูความเรียบร้อย นะครับเผื่อมีแมลงอะไรสักตัวที่เราจะมองเห็นแต่ตัวนี้มองเลยไม่เห็นแล้วครับมืดหมดเลยมีแต่ต้นกัญชาเต็มเขียวโฉมไปหมดเลยเนาะ อ่านะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
เอ่อข้างในโรงเรือนอุณหภูมิเท่าไหร่อะครับมีการควบคุม
ตอนนี้
สามสิบกว่าครับ ไม่น่าทะลุสี่สิบครับ
หมายถึงว่าจะมีเอ่อเทอร์โมมิเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ
เทอร์โมมิเตอร์ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกินยังไงปล่อยเอ่อน้ำปล่อยละอองน้ำไหม
ถ้าเกิดมันเกิน ก็ถ้าปล่อยละอองน้ำก็ช่วยได้อย่างหนึ่ง แล้วก็ควรจะเปิดพัดลมถ้าเกิดว่ามันร้อนมาก
แล้วของ
ลดความชื้น
แล้วของของพี่มีไหมครับหมายถึงว่ามีพัดลม
ผมผมมีระบบน้ำน้ำฝอยข้างบน แต่ผมยังไม่เคยใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้
นะครับ เพราะว่าโดมผมเนี่ยลมผ่านเขาได้ ลมผ่านได้นะครับ ถ้าท่านไปอยู่ทางใต้ลมลมสมมุติว่าลมพัดไปทางนี้ ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นเนาะหอมครับ
ครับ
<laughs> กินกินไป
เมื่อกี้ไปตรงนู้นก็หก
หอม <laughs> หอม
แต่แต่ตามหลักการคือไม่ควรจะเกินสามสิบองศา
ไม่ใช่ครับ ไม่
ไม่ครับ
ไม่ ไม่ให้เขาอยู่ใน เราปลูกพันธุ์ไทยครับ เขาจะทนได้ถึงสี่สิบ
อ๋อเพราะหางกระรอก
ครับ
ใช่ครับ พันธุ์นี้เป็นเป็นพันธุ์ภูพานหางกระรอก
ใช่ครับ มันเป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์บ้านเรา
ทั่วประเทศใช้ใช้พันธุ์นี้ทั้งหมดเลย
ใช้พันเดียว
ใช่ครับ ทั่วทั่วประเทศใช้พันธุ์นี้ทั้งหมด
แล้วที่เลือกใช้อ่าง วงวงวงบ่อเนี่ยครับ
วงบ่อใช่ไหมฮะวงบ่อวงหกสิบ
แล้วเราไม่ใช้ถุงปลูกเพราะอะไรอะ
คืออย่างนี้ครับ
หรือว่าต้นทุนครับ
ผมนึกถึงความยั่งยืน ไม่ได้ลงทุนซ้ำซาก ลงทุนทีเดียวจบเลย ผมสังเกตดูเขาบอกว่าในวงบ่อบางคนที่บางที่เขาที่เขานั้นมาเขาบอกว่ามันมันจะร้อน แต่แต่ผมว่าว่าไม่นะ เพราะผมเพาะอ้นเลี้ยงอ้นอยู่เนาะก็ขยายพันธุ์ไปทั่วประเทศ ผมก็ใช้ในวงบ่ออ้นเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบอากาศร้อนนะครับมันก็ผมก็เลี้ยงในวงบ่อ วงบ่อเนี่ยเย็น เย็นครับ เย็นเนาะเย็นครับ
เพราะฉะนั้นก็คือควบคุมน้ำเพื่อไม่ให้มันเอ่อน้ำมากเกินไปถูกไหมครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรากจะเน่าเพราะเนื่องจากว่าบ่อบ่อนี่เป็นบ่อบ่อนี่ตูดหรือปิดนะฮะไม่ได้บ่อบ่อ
เปิดครับ เปิดผมเปิดหมดเลย
อ๋อบ่อปิดเปิด
ผมไม่ได้ปิดอะไรสักอย่างเลย เปิด
หมายถึงว่าก้นบ่อนี่คือไม่มีเอ่อซีเมนต์ถูกไหมอ๋อโอเค
ใช่ครับเปิด เอาตั้งไว้กับดินเฉยๆอย่างเงี้ยครับน้ำสามารถซึมลงได้
อ๋อเข้าใจ ก็ซึมออกไปได้
นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราถ้ามันมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วเราก็อย่างที่บอกนะครับ หลักหมื่นขึ้นนะครับ ทุกอย่างคือหลักหมื่นขึ้นเนาะแต่อยู่ที่อ่าเลขอะไรเท่านั้นเองนะครับ ใบรู้สึกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าหมื่นประมาณหมื่นครึ่งเนาะใบใบสดที่ที่ที่มันลงสื่อนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเรายังไม่รู้ราคาเราก็ต้องเครือข่ายเราต้องมาคุยกัน ต้องเป็นทางเดียวกันทั้งหมด
ประเมินแล้วถึงห้าแสนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมว่ามากกว่า มันขึ้นอยู่กับช่อดอกด้วยขึ้นอยู่กับ ราคาด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยราคาดีนะครับ ผมนี่แย่งกันน่าดูแต่ผมนะครับ
ในในในส่วนที่ทำ เอ็ม โอ ยู นี่คือราคาเราจะคุยกันล่วงหน้าไหมจะทำ
ไม่มีเขาไม่ได้บอกราคาเลย แต่เขาบอกว่าเขาเอ่ยเอ่อเอ่ยมามามาคำหนึ่งที่เราจะลงทุนลงขันกันครั้งแรกเนี่ยเขาก็เปิดเปิดมาบอกว่า คุณลงทุนไปส่วนหนึ่ง บอกแล้วก็ให้คุณคูณคูณสิบคูณสิบเขาบอกแค่นั้นเนาะพี่เปียกเนาะที่เราไปประชุมกันที่สสจนะครับเขาบอกแค่นี้คูณสิบสมมติว่าลงทุนแสนหนึ่งก็คูณสิบ
นั่นคือราคาที่เขา
ใช่ครับ
เฉพาะดอก ยังไม่โดนทำลายทิ้งหมด
อ่าใช่ครับช่วงนั้นเฉพาะแต่ช่อดอก
ราก
เพราะว่าช่วงช่วงช่วงที่เราทำกันใหม่ๆคือส่วนที่เหลือคือพวกใบที่ไม่ได้ติดช่อดอกแล้วกิ่งก้านลำต้นรากพวกนี้ทำลายทิ้งอย่างเดียว นะครับแต่ว่าตรงนี้มัน เปลี่ยนแล้วเนาะมันเปลี่ยนแล้วนะครับมันเปลี่ยนแล้ว
แต่
สามารถเอาส่วนที่ไม่ใช่สิ่งเสพติดเนี่ย อ่าเป็นส่วนผสมของอาหารได้
แต่แต่ปลูกกัญชานี่คือไม่ต้องจด record นะครับถูกต้องคือไม่ต้องมานั่งวัดเอ่อสารต่างๆไม่ต้องทำอะไรเพราะมันเป็นกัญชาสูบอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็คือปล่อยตามนั้นไปเลย
ใช่ครับ
แล้วแล้วเวลาถ้าจะขายนี่ต้องเอ่อต้องรายงานใครก่อนไหมครับหรือว่า
ขายเราก็ต้องรายงานส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นรพสตที่เราจับจับมือกันอยู่นะครับแล้วก็สสอครับองค์การส่วนประเทศนะครับ
ครับ เราสามารถขายเอ่อนอกที่ข้อตกลงไหมครับสมมติมีเอกชนให้ราคาสูงเราเราขอไม่ยอมตามต้องตามข้อตกลง
ไม่ได้ครับ อ่าอันนี้เฉพาะแต่ช่อดอกอย่างเดียวนะ
อืม
อ่าเราขายให้ใครไม่ได้ นะครับขายให้ใครไม่ได้ ยกเว้นสิ่งที่ไม่ใช่เสพติด
ครับ
อ่าขายได้
เฉพาะใบที่ ที่โคราชนะคะ ขายให้ร้านอาหารนะผูกขาดเลยอะเขาขายกิโลละหมื่นห้า
ทางนี้ก็ได้ข่าวมันประมาณนั้นแหละครับเนาะ
เฉพาะใบ
หมื่นห้ากิโลนึงเนี่ยก็เราก็ยังไม่เคยเก็บกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บแล้วเดี๋ยวนี้แล้วผมเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ รายการผู้ซื้อผู้ขายแล้วนะครับเขาส่งไฟล์มาให้ดู จังหวัดอุทัยธานีพี่เปียกของผมนี่น่าจะขายได้ได้ก่อนเขานะ
ก็น่าจะเยอะที่สุดในอุทัยมั้ง
<laughs> เนาะเพราะว่าผมเริ่มออกช่อดอกแล้วใบที่มันมันส่วนที่มัน ไม่ใช่คล้ายๆมันเป็นภาระของต้นเนาะเราน่าจะเอาออก นะครับ
ทีนี้เวลาเก็บนี่คือเก็บใบเก็บทุกอย่างหมดแล้วหลังจากนั้นพูดง่ายว่าสี่เดือนนี่ก็คือ เขาเรียกเคลียร์ออกมาหมดเลยถูกไหมครับแล้วก็ขายไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นจะเริ่มออกใหม่ หรือว่ามันสามารถเด็ดใบไปแล้วเดี๋ยวมันก็แตกมาอีกก็ทยอยไปเรื่อย
ไม่ครับต้นกัญชาชุดนี้จะอยู่ได้แค่หกเดือน หกเดือนต้องเอาออกทั้งหมดเลย แล้วก็โละปลูกใหม่
มันเป็นพืชล้มลุกเหรอคะ
ปลูกใหม่ มันเป็นพืชล้มลุกใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าทาง ภาครัฐเขาบังคับให้เราหกเดือนเราต้อง ล้างให้หมด
ครับ
นะครับล้างล้างให้หมด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใบมันออกมาได้ใส่ว่าสี่เดือนขึ้นมาเนี่ยเด็ดเด็ดไปแล้วมันก็ออกมานิดหน่อยก็ไม่สนใจมันแล้วก็คือหกเดือนก็เคลียร์ให้จบ
ผมเข้าใจว่าใช่ครับผมเข้าใจว่าถ้ามันสร้างช่อดอกแล้วอ่ะ
ครับ
อ่ามันจะมันจะหยุดการเจริญเติบโตแล้ว นะครับต้นต้นต้นกัญชาใบมันก็ เราส่วนที่เราจะเด็ดได้คือส่วนที่มันยังที่ที่ช่อมันออกมาสมมติว่าช่อมันออกมาประมาณสักยี่สิบเซนสามสิบเซน
ครับ
นะใบที่ติดกับช่อดอกคือสิ่งเสพติด ดอกแล้วก็เมล็ดกัญชาที่จะเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งเสพติดเราต้องเอาให้กับแพทย์อย่างเดียว หลังจากใบที่มันอยู่ใต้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 ช่อออกมานะครับอ่าถัดๆมาเนี่ยเราสามารถเด็ดขายได้
คือ
ผู้ใหญ่
คือให้ฟรีเลยใช่ไหมครับกับกับทาง
ผมไม่แน่ใจก็เราก็มาคุยกันอยู่บอกว่าเราลงทุนขนาดนี้เราเราจะให้ฟรีได้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าเราลงทุนเองเขาไม่ได้ลงลงทุนให้
ใช่ยังยังไม่
ใช่ยังครับยัง
ผู้ใหญ่คะแล้วผู้ใหญ่ ใบอะเอาไปขายได้ใช่ป่ะเราต้องเราต้องส่งไปขายที่ของโรงพยาบาลของ
ไม่ครับเป็น เป็น
ก็ได้เขาบอกซื้อ
บริษัทห้างร้านหรือว่า
ตอนนี้ตกลง
หรือว่าร้านอาหารที่เขามีใบประกอบการสามารถขายได้
แล้วถ้าเป็นบุคคลธรรมดาซื้อได้
ขายได้ครับซื้อได้
เอาผู้ใหญ่จะขายโลเท่าไหร่คะ
ผมก็ยังตอบไม่ได้ผมต้องคุยกับเครือข่ายก่อน
คำถามนี้ก็คือเขาเขากำลังจะซื้อ
ผมต้องคุยกับเครือข่ายก่อน
เขาต้องทำคุยกับทางเครือข่ายเขาก่อน
ครับ อ่าต้องคุยกับเครือข่ายก่อน
เดี๋ยวขอเบอร์ผู้ใหญ่หน่อย
เอ๊ะแล้วพี่เตรียมไว้สำหรับกรอบใหม่นี่คือไอ้ตัวกิ่งเอาไปตอนหรือว่าเอาไปปักเลยไหมเพื่อ
พอดีพี่เขาชอบเขาไป
อ๋อ
ทำเตรียมกรอบใหม่
ผมเตรียมการไว้เพราะว่าเมล็ดกัญชาที่เขาให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเมล็ดเนี่ยที่เขาให้ให้ปลูกทั้งปีเนี่ยผมเพาะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมเพาะหมดแล้วอ่ารุ่นต่อไปผมคิดอยู่ผมจะตัดชำตัดชำเอากิ่งที่เรามีอยู่นะครับมาตัดชำก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวตรงนี้ประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนะครับผมจะตัดชำเพราะว่าข้างในผมลองชำดูติด
อ่าฮะ อ๋อโอเค ครับ ครับ
ติดนะครับลองชำ
ต้องรายงานก่อนถูกไหมฮะว่าจะปักชำเท่าไหร่
ใช่ครับ ต้องรายงาน ก็น่าจะชำเป็นร้อยเลยคือมันตาย
เอาไปขายด้วยใช่ไหม
ไม่ขายแล้วครับขาย
ขายต้นเล็ก
ตอนนี้เราขายได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้
เอ่อการรายงานจดบันทึกสมุดหรือว่าเขามีแอปพลิเคชันให้เรา
มีแอปครับมีแอป มีแอปเมื่อเช้าผมเพิ่งปริ้นออกมาเพื่ออ่านดูรายการซื้อขาย แต่แต่ก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ได้เก่งเรื่องคอม เดี๋ยวต้อง ต้องให้ผู้รู้ที่ระบบคอมนะครับให้เขาไปจัดการ เนาะการซื้อขายก็บันทึกในคอมแล้วก็ปริ้นออกมาเสร็จนะครับ ก็ทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็ต้องมีหลักฐานแลกกันอย่างเช่นของผมเนี่ยก็คือวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เราถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตครอบครองต่างๆเราถ่ายเอกสารไว้ให้กันแนบกันไปนะครับถ้าเป็นห้างร้านก็ สำเนาบัตร เป็นเลขอะไรนะเขาเรียกว่า ใบประกอบการนะเนาะแบบนั้นนะประมาณ
ครับ
แล้วก็ยื่นยื่นไว้
เออในกลุ่มนี้แบ่งหน้าที่การทำงาน
ในกลุ่มแบ่งหน้าที่การทำงานไม่ได้แบ่งนะครับแบ่งก็คือช่วงที่การช่วงที่เราทำโดมใหม่ๆเรามีข้อตกลงกันว่าใครที่มาทำก็คิดค่าแรงให้แต่ค่าแรงเราจะเอามาจากไหนเอามาจากส่วนที่เราจะขายผลผลิต แบ่งเป็นบริการในเรื่องของค่าแรงไปก่อน
ๆของเรา
นะครับค่าแรงไปก่อนที่เหลือก็เอาเอามาเอาเข้ากองกลางเอาเข้ากองกลางสักประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่รู้ ต้องไปเช็คดูที่เขาสั่ง
เข้ากองกลางหมายความว่าเอาเข้าหุ้นไว้นะครับเพื่อมีค่าใช้จ่ายเรื่องของจะเป็นค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนาะมันมันต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่เหลือแล้วก็แบ่งตาม
นี่จากไหนเนี่ย ก็ พัดลมใช่ไหม สวัสดีครับพี่พศ
ของผมเนี่ย จัดสรรไว้สามถือหุ้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
หุ้นละห้าห้าพันห้า เนาะสามหุ้นละห้าพันห้า
ยี่สิบสองนิ้วไม่เกินสองนิ้วก็ได้
ยี่สิบสามคน คนหนึ่งถือหุ้นได้ไม่เกินสองสอง นะครับผมนะบังคับเลยครับห้ามเกินสองคน
สองตัวก็พอ
จะครอบงำเยอะ
นี่
ใครๆก็อยากลงเยอะๆครับ
ตอนตอนนี้
อันนี้คือภายในโดมนะครับภายภายในโดมที่เป็นทำโดมสูงนะครับ
แล้วบนนี้ติดเลยไหมโกโก้อะ
หกคูณสิบสอง
ได้พี่
นะครับหกคูณสิบสองเมตรพื้นที่ด้านในคือเจ็ดสิบสองตารางเมตรเจ็ดสิบสองตารางวาสามารถปลูกได้ประมาณ
ได้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอางี้เอา
นะครับแต่รั้วลวดหนามเนี่ยคือ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ผมเช็คก่อนว่าผมซื้อมาไซส์กี่นิ้วแล้วผมโทรบอก
สิบคูณยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งงานพอดี ร้อยตารางวา นะครับเนาะก็คือใช้พื้นที่หนึ่งหนึ่งงานนะครับใช้พื้นที่หนึ่งงานเพื่อจะทำตรงนี้
ได้ไหม เออหรือว่าไม่งั้นก็ให้สั่ง
คือถ้าจะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้
เดี๋ยวผม
แต่เขาก็ให้ปลูกข้างในแค่นั้น
ให้สั่งลาซาด้าเลยจะง่ายกว่าไหม
นะครับเนาะบางคนบอกว่าเราสามารถทำโดมใหญ่ๆได้ไหมแล้วก็ปลูกจำนวนเยอะๆไม่ได้ครับ
อะไรนะ ทำไม
เขาให้ปลูกได้แค่นี้นะครับ
เฮ้ย
แล้วถ้าจะปลูกมากกว่านี้
ไม่
ต้อง
ก็เปล่าผมผมก็สั่งลาซาด้ามาต้น
ถ้าจะปลูกมากกว่านี้ อันนี้มันอยู่ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมยังไม่ทราบ
เดี๋ยวผมดูให้ว่าราคาเจ้าไหน
ครับ
มีอันนึงถ้าสมมุติว่าทางผู้ที่มาทำข้อตกลงกับเราเนี่ยเขาจะให้เราปลูกเยอะ
ได้
นะฮะเช่นร้อยต้นสองร้อยต้นเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่ทำข้อตกลง ในครั้งแรกนะครับหรือ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ในครั้งแรกนะครับเพราะมีบางที่เนี่ยวิสาหกิจชุมชนไปทำครั้งแรกสามารถขอปลูกได้สองร้อยต้น นะครับ เพราะฉะนั้นข้อตกลงเท่านั้นเองที่จะทำข้อตกลง
อันนี้เราทำข้อตกลง ก็คือคล้ายๆว่าเรา เราเราได้คุยกันไหมเรียกว่าเปลี่ยนแล้ววิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราทำข้อตกลงเพื่อปลูกต้น
มันอยู่ที่สัญญาพี่แต่ว่าสัญญาเขาสัญญาเขาให้มาห้าสิบก็ห้าสิบ
เออมันอยู่ที่เขาสัญญาเขาเนาะ ครับ
ถ้าเกิดเรา สัญญาก็จะให้สิบไร่แล้วก็ได้ปลูกสิบไร่ ไม่เกี่ยวไม่ได้บังคับว่า
เพราะว่าเพราะว่าสัญญานี้เราทำปีต่อปีใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ว่าปีต่อปีแต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็จะต่อเนื่องไปเรื่อย
เออสัญญา คนที่ได้ได้ปลูกได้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 ดำเนินการตรงนี้อยู่ก็เรื่อยๆครับปีหนึ่งสองครั้งสองครั้ง
ๆก็เขาเขาก็ปลูกได้เรื่อยๆ
แต่เนี่ยคนที่เขาอยากจะปลูกอ่ะอย่างเช่นกลุ่มของท่านเนี่ยอยากจะปลูกเนี่ยก็ต้องเตรียมการไว้ ผมเชื่อว่าเฟสสามมีมีแน่นอน นะครับ
ตอนนี้แบบเนี้ย เฟสแบบเราเนี่ยเปิดอีกแล้วนะ
เปิดอีกแล้วใช่ไหมงานนะครับ
เป็นโครงการเฟสสองเนี่ยเปิดรับเพิ่ม
อ่า ขยายเพิ่ม เนาะ ก็อย่างที่ผมบอกคือเฟสสองเนี่ยทั้งทั่วประเทศนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแห่งตัวนี้นะนะครับที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกนะครับอ่าอย่างเรียกเขานี้ก็คุกอยู่ในวงในนะครับก็ ข่าวสารนะครับก็ก็ก็น่าจะเชื่อเชื่อเชื่อถือได้นะครับก็ถ้าอยากจะปลูกก็ เนาะดำเนินการอย่างที่ผมบอกคือต้องอันแรกคือต้องวิสาหกิจชุมชนอย่างเดียว เนาะ
พี่วิสาหกิจชุมชนถ้าทำอย่างนี้ลงเขาเรียกว่าลงขันกันแล้วครับแล้วแต่ละแต่ละครอบครัวนี่สามารถปลูกได้คนละต้นถูกไหมครับตามสิทธิ์
อ่าอันนั้นคือผมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบ
หรือว่าไม่ได้แล้ว
อันนี้
อ่าโมเดลของ
แบบนี้เดินถึง
ของของรัฐมนตรีอยู่แล้วเนาะ
ไม่แพง
นะครับเขาให้สมาชิกของผมก่อน
น้ำเนิ้ม
อ่าฮะ
สมมุติว่าห้องผมมียี่สิบสามคน
นุช
ครับ
ยี่สิบสามคนเนี่ยก็ได้คนละต้น
มันเป็นสอง
หมายถึงว่าแต่แต่ละครอบครัวแต่ละ
น้องนี่ไง
ใช่ครับ
ทะเบียนบ้าน
นี่ไง
ใช่ครับใช่ครับ
มันพูด
อ๋อแล้วแล้วเขาบังคับไหมครับว่าเวลาสมมติผม
รายได้
ผมผมอยู่ในสมาชิกของพี่ถ้าผมไปปลูกที่บ้านเนี่ยผมต้องไปปลูกในโรงเรือนไหมหรือผมปลูกไว้หลังบ้านได้เลยหกต้น
ฮะเกินสอง
ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีระบบ
หกคูณสิบหก
ระบบที่มีความปลอดภัย
เมตรคูณ
อ๋อเหรอ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเพราะมันยังผิดกฎหมายอยู่
อ๋อเหรอ
นะครับ ผมว่าก็ต้องทำโดมเล็กๆแหละ แล้วมันจะคุ้มค่าไหมหกต้นเออ
นั่นน่ะสิ ใครใครทราบบ้าง
อะไรนะครับ
พี่อรุณทราบหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วเสร็จแล้วมันไม่ลงขันกันเนาะ
ชวนเพื่อนที่มีที่ดิน
แล้วสมมติมีสมาชิกสิบคนสิบสิบทะเบียนบ้านแล้วแต่ทะเบียนบ้านก็คือปลูกคนละหกต้นคำถามคือหกต้นตัวนั้นนะครับต้องมีที่ล้อมรอบอย่างนี้ไหมหรือว่าปลูกหลังบ้านได้เลยแล้วก็ใช้
ต้องเป็นพื้นที่ล้อมรอบครับ แล้วก็ในพื้นที่ห้าสิบตารางเมตรครับ ไม่เกิน ใช้พื้นที่ปลูกไม่เกินห้าสิบตารางเมตร
ถึงแม้ผมจะใช้สิทธิ์หกต้นก็ตามก็ต้องมีล้อมรอบหมด
ต้องล้อมครับต้องล้อมรอบ
แล้วมันคุ้มเหรอฮะ หกต้นเองอ่ะยี่สิบแค่หกต้นเพื่อใช้
มันมัน
หกต้นเนี่ย
ถูกป่ะ เออต้องมานั่งล้อมรอบตาม
แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องล้อมรอบสเปคขนาดนี้ครับ ก็ล้อมรอบเหมือนเราเลี้ยงไก่เหมือนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีมาตรมาตรฐานความปลอดภัย
หกต้นนี่คือ minimum หรือ maximum ที่ว่าครอบครัวละหกต้น
จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เขาบอกเขาเรียกว่าหกต้นแต่จริงๆมันไม่ใช่หกต้นมันห้าสิบตารางเมตร
อ๋อเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆแต่ละครอบครัวก็สามารถทำได้เอง
ห้าสิบตารางเมตรแต่แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือปลูกส่ง
ใน ในในการเป็นสมาชิก
ให้โรงพยาบาล ไม่ได้ให้เอามาใช้เอง แต่เราเราจะสิ่งที่เราจะได้ก็มีต้นก้านดอกผมว่าไปดูโรงเรือนกันดีกว่า
โอเคครับ
มันจะไม่ทัน